สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราจะนำทางไปที่ร้านรองเท้ามือสองนะครับ ร้านอาฮายรองเท้ามือสองที่สนามหลวงสองครับตอนนี้เราอยู่ที่พระพรหมครับผมเพชรเกษมหกสิบเก้าครับ เราจะออกถนนเพชรเกษมแบบนี้ครับผม เนี่ยครับ อันนี้ถนนเส้นเพชรเกษมตรงนี้นะครับ ฝั่งขาเข้านครปฐมนะครับผมไปอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกลับรถนะครับผม เดี๋ยวรอไปถึงจุดกลับรถเลยครับผม หยุด พอวิ่งมาตรงนี้นะให้ให้เพื่อนๆสังเกตปั๊มปตทครับผม เลยปั๊มปตทมานิดนึงก็จะเจอเป็นจุดกลับรถตรงนี้นะครับผมให้กลับรถตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกลับรถตรงนี้นะครับผม กลับรถปุ๊บนะครับ เลยตรงจุดกลับรถตรงนี้ไปอีกประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรได้นะครับแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับผม เดี๋ยวรอดูตอนเลี้ยวเลยครับผม ไม่หยุดอ่ะ พอกลับรถมานะครับก็จะเจอ ซอยตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายครับผม ถนนทวีวัฒนานะครับเส้นนี้ มันจะเป็นถนนเลียบคลองนะผมเลียบคลองทวีวัฒนานะครับผม ก็วิ่งเส้นนี้ไปอีกประมาณสัก ไม่แน่ใจว่าประมาณสักสามกิโลนะครับวิ่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปรอดูตรงทางแยกเลยนะครับผม เราขับมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเจอทางลอดใต้สะพานตรงนี้นะครับผมข้างบนเป็นสายสามครับเราก็จะลอดใต้สะพานนี้ไปนะครับผม กดเริ่ม เราก็มาถึงตลาดเวอร์นะครับผมตรงนี้ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผมตรงนี้ให้สังเกต ตรงปั๊มปตทฝั่งโน้นครับเนี่ยเขาเรียกตรงนี้เรียกซอยทวีวัฒนาเก้านะครับผม แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยทวีวัฒนาเก้านะครับผม ให้สังเกตปั๊มปตทนะครับตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดเวอร์เวอร์มาร์เก็ตนะครับผม ก็วิ่งตรงนี้ไปอีกประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูตรงทางเข้าเลยครับผม พอมาถึงตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตป้ายสีแดงๆครับผม เนี่ยครับที่เป็นลูกศรนะครับว่าสนามหลวงสองส่วนขยายครับผมให้เพื่อนๆเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยนะครับผม นะครับเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับผม พอเลี้ยวเข้ามานี้ก็จะเจอพระพรหมตรงนี้นะผม นี่วันวันปกติคือเราสามารถย้อนศรตรงนี้เข้าไปได้เลยนะ วันปกตินะ เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผม เข้ามาตรงนี้เลยนะ โซนนี้จะเป็นโซนพวกประดับยนต์ครับติดเครื่องเสียงพวกประดับยนต์ครับซอยนี้ เราวิ่งตรงไปเรื่อยครับเดี๋ยวไปดูตรงทางเข้าเลย พอมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับร้านป้าแดงไก่ย่างบางตาลครับผมตรงนี้นะครับ นะครับ อยู่ตรงนี้ครับอ๋อพอ พอมาถึงตรงนี้นะครับจะมาเดินอยู่หน้าห้องน้ำนะ ไก่ย่างบางตาลตรงนี้นะครับผม แล้วเรายืนหันหลังให้ห้องน้ำนะครับก็จะเจอร้านร้านเนี่ยครับ เป็นร้านทำเบาะนะครับผม ร้านทำเบาะ บี เอ็น ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปในซอยตรงนี้เลยนะครับผม พอเราเดินเข้ามานิดนึงนะครับประมาณสองล็อกนะครับ เดินมาสองล็อกนะ ก็จะเจอนะครับร้านรองเท้านะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็มาถึงแล้วนะครับผมร้านอาหารรองเท้ามือสองนะครับผม มีงานประมาณไหนก็เนี่ยครับประมาณนี้นะผม สองฝั่งนะครับ สองฝั่งนะครับผม ประมาณนี้ครับผม งานมีเยอะนะครับผม มากเป็นพันๆคู่นะครับผมแวะมาดูมาชมกันได้นะครับผม คุณมานะครับก็จะเจอเจ๊นางอยู่นะครับ เข้าร้านอยู่นะครับทักทายกันได้ครับมาดูมาชมกันได้เลยนะครับผม มุมตรงนี้ก็จะเป็นหัวเหล็กนะครับผมงานหัวเหล็ก แล้วก็จะมีงานพวก Timberland นะครับผม ด็อกเตอร์มาติน Timberland นะครับก็พอมีนะครับผม ยาวไปโน่นนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีพวกหนังครับ เวิร์ดแวน หนังนะครับผม นะครับ แล้วก็มีพวก แตะนิดหน่อยนะครับผม มีหลายแนวนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งอีกด้านหนึ่งครับผม งานก็จะประมาณนี้นะครับผม งานวิ่งก็พอมีนะครับนิดหน่อยนะครับ นี่ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็ถ้าเราเดินทะลุมาตรงนี้เลยก็สุดโน่นก็คือ ร้านป้าแดงไก่ย่างบางตานะครับผมเดินตรงมาก็จะเจอร้านเลยครับร้านจะอยู่ตรงมุมตรงนี้ ล็อกที่สองครับ นี่ครับร้านอาหารรองเท้ามือสองก็จะอยู่ตรงซอยนี้ครับผม ช่องทางติดต่อนะครับก็ตามนี้เลยนะผม เข้าไปดูเข้าไปส่องดูข้อมูลก่อนแล้วก็ คอยแวะมาชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ